ดาวดำโดยจอมมารน้อย คนพื้นที่ฟันธงไฟใต้ยังโชนเพราะผลประโยชน์ไม่เคยมอด ตลอดกว่า ยี่สิบ ปี ไฟความไม่สงบในปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสี่อำเภอของสงขลา ไม่เคยมอดลงอย่างจริงจัง คนในพื้นที่ทั้งไทยพุทธและมุสลิมก็เห็นตรงกันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ประชาชน แต่อยู่ที่โครงสร้างอำนาจและผลประโยชน์ที่เลี้ยงไข่กันเป็นทอดๆ เสียงสะท้อนจากพื้นที่ชี้ชัดว่าธุรกิจสีเทาจับมือกับข้าราชการที่ชั่วและโลภตั้งแต่ระดับล่างถึงระดับบน ใช้สถานการณ์ไม่สงบเป็นฉากบังหน้าเพื่อถลุงงบประมาณ ความมั่นคงปีละนับหมื่นล้าน ขณะเดียวกันก็อำนวยความสะดวกให้ธุรกิจเถื่อน ตั้งแต่น้ำมันเถื่อน สินค้าเถื่อน ยาเสพติด ไปจนถึงอาวุธ ทุกครั้งที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่มักรู้ไทม์ไลน์ รู้รูปแบบ รู้กลุ่มที่ถูกอ้างว่าอยู่เบื้องหลัง แต่กลับป้องกันไม่ได้ หรือไม่คิดจะป้องกัน เหตุร้ายจึงเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่ชาวบ้านต้องอยู่กับความหวาดกลัว เจ็บและตายเป็นรายทาง คนในพื้นที่ไม่สนใจแล้วว่าใครก่อเหตุ สิ่งที่เห็นชัดคือหากยังมีเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองบางกลุ่มได้ประโยชน์จากไฟใต้ ความสงบจะไม่มีวันเกิดขึ้น เว้นแต่จะมีรัฐบาลที่กล้าชนธุรกิจสีเทา สั่งการจริงเอาผิดจริงและทำต่อเนื่อง ไม่เช่นนั้นไฟใต้ก็จะยังโชนต่อไปไม่รู้จบ